ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature นะครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทนะครับ ต่อจากคลิปก่อนนะครับ ตัวละครก็ไม่ได้ทำไม่ได้นอนหรือว่าได้เซฟแบบนี้นะครับ น่าจะได้นอนในตัวเกมนะครับ แต่ว่าไม่ได้เซฟเกมนะครับ วันนี้ ก็มาเริ่มต้นวันใหม่นะครับ นอกจากนี้ก่อนหน้านี้ผมน่าจะมีคลิปแยกเกี่ยวกับอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับ ในการซื้อลูกบอลจาก Won นะครับ อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์หลักนะครับ ที่ผมจะทำเนื้อหา อีกด้านหนึ่งนะครับ ในการเล่นให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมกันนะครับ พรุ่งนี้ก็ น่าจะมีเหตุการณ์ของดอทด้วยนะครับ เช็คดูวันนี้นะครับ วันที่ 4 ก็ไม่มีวันเกิดของตัวละครตัวไหนๆนะครับ ก็เล่นไปแบบสนุกสนานแล้วกันนะครับ มาเช็คสภาพภูมิอากาศนะครับ พรุ่งนี้อากาศแจ่มใสนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมา อุ้มน้องหมานะครับ ออกไปก่อนไปข้างนอก หน้าผมจะยังไม่ได้เจอ Won เลยนะครับ เพราะว่ามีการอุ้มสุนัขออกมาหน้าบ้าน ยังไงเดี๋ยวไปดู พร้อมกันแล้วกันครับ วันนี้เดี๋ยวบอกนิดหนึ่งผมก็จะมีไปทำ เหตุการณ์ ห้องสมุดเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ก็ใกล้ตู้สุดท้ายแล้ว แล้วก็จะไปสำรวจบ้านตัวละครวันนี้เป็นวันอาทิตย์น่าจะไปสำรวจซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้ ผมจะไปสำรวจ ทางด้านโรงพยาบาลแล้วกันครับ กับหมอทิมน่าจะขึ้นชั้น2บ้านเขาได้หรือยัง เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็รวมไปถึงเนื้อหาวันนี้น่าจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ ทางด้านตัวละครพ่อค้าชาวจีนชื่อ Won สัก2เหตุการณ์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปตัดเป็นคลิปแยกให้ได้ติดตามเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เขาวิ่งมาที่ ฟาร์มวัวฟาร์มแกะก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็ไป ทักทายนะครับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ มามุมนี้2ตัวแล้วนะครับ ตัวที่3ก็มุมนี้ตัวที่4นะครับ มุมนี้ก็ตัวที่5มุมนี้เป็นตัวที่6นะครับ ก็เป็นตัวที่7มุมนี้เป็นตัวที่8นะครับ แปลว่าหายไปไหนตัวหนึ่งตัวที่9หรือว่าผมนับตรงไหนผิดหรือเปล่า น่าจะทักครบทุกตัวแล้ว โอเคเดี๋ยวลองดู น่าจะครบแล้วนะแต่ว่าผม น่าจะหลงจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ก็น่าจะไม่มีตัวไหนที่ผมยังไม่ได้ทักในมุมนี้ เอาเป็นว่าก็ทักซ้ำไปแล้วกันครับ น่าจะครบแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเช็คดูตอน ทำการตัดต่ออีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ตัวที่1นะครับ ตัวที่2นะครับ มุมนี้ตัวที่3มุมนี้ก็เป็นตัวที่4นะครับ ตัวที่5แล้วก็มามุมนี้เป็นตัวที่6นะครับ ตัวที่7แล้วก็มุมนี้ตัวที่8นะครับ มุมนี้เป็นตัวที่9แล้วก็ ครบนะครับ แล้วก็ไปดูแลน้องม้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลากว่าน้องม้าจะโตนะครับ ส่วนวัวแกะนะครับที่ซื้อมาแถวสุดท้ายก็ยังโตไม่เต็มที่นะครับวัวก็อาจจะยังไม่ได้ให้น้ำนม ส่วนแกะก็ออก ขนแกะทุก7วันแบบนี้นะครับ ก็ได้ขนแกะอยู่แต่ว่าเป็นไซส์เล็กนะครับ ก็โอเคนะครับ ทำการ ขัดน้องม้าก่อน ขอขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับ ที่มาแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ แนะนำเรื่องเกี่ยวกับ คำว่าออร์แกนนะครับ ก็ผมก็ไปเช็คดูเหมือนกันนะครับ ออร์แกนก็เป็น เครื่องดนตรีนะครับที่ เป็นต้นกำเนิดนะครับ ตามคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ตามที่เช็คดูนะครับ ต้นกำเนิด เครื่อง เป็นต้นแบบของเปียโนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับ FC นะครับที่ให้ข้อมูลต่างๆในการเล่นนะครับ อาจจะไม่สันทัด ด้านไหนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะครับ ก็จะ คอยพยายามปรับเล่นในสไตล์ของตัวเองแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นไป บนป่าเขาลำเนาไพรก่อนแล้วกันครับ ของป่ามากมายนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ตัดตอไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ถึงเวลาเงินครบไม้ครบเนี่ยผมก็จะไปต่อเติมอย่างสุดท้ายอย่างเรือนกระจกนะครับ ปุ๊บก็มามุมนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำการ ตัดตอไม้เหมือนเดิม โดยฤดูกาลนี้นะครับ กิจวัตรก็เลยอาจจะดู ไม่ช้าไม่เร็วไปนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดขัดอะไรมากเนี่ยก็อาจจะต้องทำการเก็บของป่าบนภูเขาเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการวิ่งลงมาณจุดนี้นะครับ โอเคก็องุ่นนะครับแล้วก็ทำการ สับตอไม้นะครับเช็คดูนิดหนึ่งแล้วกันครับ ตอไม้ก็314ท่อนด้วยกันเช็คดูประวัติ การซื้อขายเดือนนี้นะครับแหมก็ติดลบไป อยู่ที่ 10,000 นะครับ 10,900 แต่ก็ได้คืนนะครับเดือนนี้ก็มีลงทุนไปบ้าง ก็มีกระรอกด้วยนะครับเดี๋ยวเอาไปให้สำหรับ สาวแอนแล้วกันนะครับ ปุ๊บก็ทิ้งลงนะครับทัก เธออีกรอบก็เติมความสัมพันธ์แบบง่ายๆนะครับอาจจะไม่ได้มี ของมาให้เธอนะครับไม่รีบนะครับผมยังไม่อยากเติมความสัมพันธ์อะไรมากมายนะครับให้สำหรับตัวละครสาว แต่ละตัวละครด้วยกันนะครับ โอเคก็ แป๊บ เธอก็จะน่าจะวิ่งติดกับเราอ่ะหลบให้นิดนึง เดี๋ยวมันจะกลายเป็นให้ของเธอนะครับ อ่ะลืม มาทำการตัดตอไม้อีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ต้องดูเรื่องของเวลานิดหนึ่งนะครับผมก็ไม่อยากให้เวลามันเตลิดออกไปอะไรมากมายนะครับ ก็ยังเน้นสร้างความสัมพันธ์ให้กับ ตัวละครต่างๆนะครับ โอเคก็มาตัดฝั่งนี้ วันนี้รวมๆก็ตอไม้น่าจะอยู่ที่ประมาณ300กว่าๆนะครับ356นะครับ โอเคก็ เรียบร้อยนะครับในมุม นอกฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดตอไม้เก็บสมุนไพรเก็บของป่านะครับ เรียบร้อยมุมนี้ละนะครับเดี๋ยวไปทำเนื้อหาในเมืองดีกว่านะครับ บางคนก็เน้นกิจวัตรกิจกรรมหารายได้ขุดแร่ซะมากกว่านะครับแต่ไหนๆก็ ทำลงช่องแบบนี้นะครับก็เน้นไปเนื้อหาที่ หลากหลายนะครับอาจจะไม่ได้แปลกใหม่อะไรมากมาย โอเคก็ปุ๊บ วันนี้วันอาทิตย์ห้องสมุดก็น่าจะเปิดอยู่นะครับวันจันทร์เขาน่าจะปิด ก็ไปได้นะครับแล้วก็ฟาร์มไก่รู้สึกว่าจะมี ตัวละครอย่างเล็กเนี่ยเดินไปเดินมานอกฟาร์มไก่ต้องคำนวณตามเวลาแล้วกันครับ ก็เลยผมยังไม่เอาของไปให้คุณแม่ลิเลียดีกว่านะครับ เพราะว่าอาจจะต้องรอเธอเปิดร้านเปิดบ้านอะไรแบบนี้ ก็ไปเอาแค่ไวน์เพียงขวดเดียวแล้วกัน ยังถือว่าสร้างความสัมพันธ์ในอีกแบบหนึ่งได้ครับ ออกจากบ้านรอบนี้น่าจะมีการมาขายลูกบอลแน่นอนครับ ใครที่ได้ติดตามเนี่ยนะครับ ผมน่าจะมีคลิปนะครับจาก Won ที่ขายลูกบอลไปแล้วในแบบ ซื้อ ตกลงซื้อกับปฏิเสธนะครับ ก็ได้ลูกบอลเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีคำพูดบทสนทนาแบบไหนนะครับ ก็ลองไปติดตามชมคลิป ส่วนทำลายหลักนี้ก็ ผมคงเน้นไปทิศทางที่ทำให้ตัวละครเนี่ยเกิดความสัมพันธ์ดีๆนะครับ ก็อาจจะตกลงซื้อไปอะไรแบบนี้ครับ ก็จริงด้วยนะครับ Won เขาก็มาขายของนะครับ today นะครับ ก็บอกวันนี้ผมนำสิ่งพิเศษมาให้คุณนะครับ เขาก็ตอบว่านี่ไม่ใช่ลูก แค่ลูกบอลธรรมดานะครับ คุณมีสุนัขใช่ไหม มันจึงเหมาะสำหรับคุณนะ If you use this ball นะครับ ก็ถ้าคุณใช้ลูกบอลนี้ สุนัขของคุณ ก็จะฉลาดมากนะครับ แล้วก็มีราคาเพียง 100G คุณสนใจไหมอะไรแบบนี้ หรือว่าจะปล่อยผ่านอะไรอย่างนี้นะครับ สนใจ หรือเปล่านะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าผมรวบรวมศัพท์ผิดขออภัย ก็นะครับ มี ตกลงซื้อแล้วก็ไม่ซื้อนะครับ ก็น่าจะเป็นข้อแรกอยู่แล้วนะครับ ไม่ซื้อเนี่ยก็ได้ลูกบอลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเน้นไปทิศทางที่ดีแล้วกันนะครับ อุดหนุนเขา ก็ได้ลูกบอลสีชมพูมานะครับ เขาก็บอกว่า your dog will นะครับ your dog will ก็สุนัขของคุณจะพอใจกับ สิ่งนี้มากนะครับ แล้วเขาก็บอก ฉันต้องไปแล้วนะครับ ได้ลูกบอลมาเดี๋ยวไปโยนให้น้องหมาแล้วกันอีกทีหนึ่ง โอเค ผมไปทำ เนื้อหาที่ว่าก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ก็เข้ามานะครับ ก็มาถึงห้องสมุดนะครับ ก็ทักทายแมรี่ เดี๋ยวเดินตรงมุมโต๊ะแล้วนะครับ มุมนี้ เป็น เดี๋ยวไล่มาก่อนแล้วกันนะครับ เป็นตู้ที่ 1 2 3 4 ชั้นที่ 1 ตู้ที่ 4 นะครับ แม้มุมนี้เหมือนกับ เดินหาตู้ลำบากนิดหนึ่ง อ่ะ กดได้แล้วนะครับ เขาก็ เขียนเกี่ยวกับว่าเป็นหนังสือที่บาซิล เขียนเกี่ยวกับ animals นะครับ ก็คือสัตว์ แล้วก็รวมไปถึง คำนี้น่าจะแปลว่าแมลงในภูเขานะครับ เหล่านี้คือ สิ่งมีออฟสิ่งมีชีวิตนะครับ อันนี้แปลว่าสิ่งมีชีวิตของอะไร แป๊บหนึ่งนะครับ ของภูเขาหรือเปล่า หน้าประโยคจะมี สิ่งมีชีวิตแห่งภูเขานะครับ มีเล่ม1ถึงเล่ม3นะครับ ก็น่าจะไม่ยาวมาก อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวทักกดอีกรอบหนึ่ง เขาเขียนว่าสิ่งมีชีวิตแห่งภูเขานะครับ เล่มที่1นะครับ ก็เกี่ยวกับ Mountain Animal ก็น่าจะเป็นสัตว์ภูเขาแบบนี้นะครับ ข้อความก็บอกว่า สัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่บนภูเขาใกล้หมู่บ้านของฉันนะครับ ก็จะมีกระต่ายกระรอกเหมือนกระรอกที่เราเจอเมื่อครู่นะที่เอาให้ สำหรับสาวแอนเธอก็บอกน่ารักนะครับ และแม้แต่สุนัขจิ้งจอกก็อาศัยอยู่ที่นั่นนะครับ มีลิงด้วย มีคนบอกว่า มีลิงอยู่ร่วมบ่อน้ำพุร้อนกับคนในหมู่บ้าน นะครับ น่าจะประมาณนี้ อ้าวข้อความจบไปนะครับ ก็สั้นๆก็ดีเหมือนกันนะครับ เวลาดูยาวๆ ผมก็ รวบรวมคำเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ น่าจะ3เล่มใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็น ก็เขียนต่างกันอยู่นะครับ แมลงภูเขาอะไรแบบนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งภูเขานะครับ เล่มที่2ก็เป็นเรื่องของ แมลงภูเขานะครับ เขาก็บอกว่ามีแมลงหลายชนิด อาศัยอยู่บนภูเขา ใกล้หมู่บ้านของฉันนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย ผมก็ออกเสียงกลัวผิดนะชิคาเดดัสนะครับ มันคือตัวอะไรนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหลายแมลง บางแมลงผมก็ อาจจะแปลไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวขึ้นซับอีกทีหนึ่ง อะไร cricket cricket นี่มันคุ้นๆ น่าจะเป็นแบบจิ้งหรีดอะไรมากกว่านะครับ แล้วก็ grasshoppers นะครับ อันนี้ตั๊กแตนอยู่แล้ว แล้วก็ ladybugs นะครับ เต่าทอง แล้วก็ bee เป็นผึ้งนะครับ น่าจะประมาณนี้ แต่ตัวแรกนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ อะไร เดี๋ยวขึ้นซับอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ แม้แต่ เขาบอกว่า rare เนี่ยหายาก ก็แม้แต่แมลงหายาก อย่างเช่น Atlas beetle beetle เนี่ยน่าจะเป็นด้วงนะครับ ด้วง Atlas หรือเปล่า แล้วก็ beetle อีกตัวหนึ่งก็คือ ด้วงที่ชื่อทับศัพท์ไปแล้วกัน ชื่อ สเตทหรือเปล่านะครับ น่าจะประมาณนี้ อันนี้ออกเสียงอาจจะไม่ถูกนะครับ ต้องขออภัยด้วยจำได้เป็นคำ เขาก็บอกว่า มันก็สามารถพบได้ที่นั่นนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวขึ้นซ้ำให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็มาแล้วก็ต้องทำเนื้อหาให้ทุกท่าน พอได้ทราบไปด้วยกันแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเล่มที่ 3 จริงด้วยนะครับ ก็เขาก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตแห่งภูเขานะครับ แล้วก็ problem ก็คือปัญหานะครับ ปัญหา villagers นะครับ ชาวบ้านก็เป็นปัญหา for นะครับ ก็สำหรับชาวบ้าน เขาบอกว่า อย่างที่ฉันเขียนไว้ก่อนหน้านี้ มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่บนภูเขาใกล้หมู่บ้านของฉัน นะครับ น่าจะประมาณนี้ Fox นี่ก็หมาป่านะครับ มีสัตว์เช่น น่าจะเป็นจิ้งจอกมากกว่า ถ้าใช้แบบนี้นะครับ ก็คือมีสัตว์เช่นสุนัขจิ้งจอกนะครับ แต่ไม่มี สัตว์ร้ายนะครับ Dangerous ก็น่าจะเป็นคล้ายๆ เป็นสัตว์ร้ายนี่แหละนะครับ เหมือน พวกหมีหรือหมูป่านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สุนัขป่าอาศัย อยู่บนนั้นหรือเปล่านะประโยคต่อบนภูเขาแบบนี้ ก็อาศัยอยู่บนภูเขานะครับ แต่บางครั้งนะครับ การทำ livestock น่าจะเป็นพวก เป็นเหมือนปศุสัตว์อะไรแบบนี้นะครับ ก็และบางครั้งการทำปศุสัตว์เนี่ยก็เป็นปัญหาสำหรับเกษตรกรเหมือนกับเขาพูดเกี่ยวกับสุนัขมันมาก่อกวนอะไรหรือเปล่านะครับ แบบนี้เวลาดูแลสัตว์ไว้นอกฟาร์มนะครับ เหตุการณ์นี้เดี๋ยวลองทำดูเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะทำแยกจากทำลายอื่นนะครับ เวลาสุนัขมาก่อกวนอะไรแบบนี้ทำลายหลักผมเน้นให้เกิดเหตุการณ์ดีๆแล้วกันนะครับ หมดแล้ว เช็คอีกรอบหนึ่ง ก็วนมาเป็น Animal สัตว์บนภูเขานะครับ น่าจะประมาณนี้ ก็เป็นอีกเนื้อหาหนึ่งที่ได้ทำนะครับ ให้ทุกท่านได้ติดตามไปร่วมกันเหลืออีกตู้เดียว เดี๋ยวค่อยมาติดตามในคลิปอื่น ทำอะไรต่อดี มีลูกบอลมีไวน์เดี๋ยวเอาไปให้บริกแล้วกัน ไปสำรวจบ้านตัวละครดีกว่า จริงๆผมอยากลองสำรวจบางบ้านนะครับ บ้านนี้ก็สำรวจแล้ว บ้านนายกเทศมนตรี สำรวจหรือยัง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ไม่เป็นไร อันไหนไม่สำรวจเดี๋ยวผมไปเช็คที่ playlist อีกทีหนึ่ง ลองมาที่ โรงพยาบาลดูนะครับ ก็เป็นบ้านของ หมอทิมนะครับ หมอทิมเนี่ยนะครับ เขาก็มีหลายๆมุมน่าสนใจด้วยกันนะครับ ที่บ้านของเขา ก็ลองสำรวจเป็นจุดๆดู ตรงเตียงก็ไม่มีอะไรนะ ตรงตู้ แต่ว่าก็ ในเนื้อหานี่คือสำรวจบ้านนะครับ ไม่ได้ไปดูว่าเขาขายอะไรบ้าง อันนั้นเดี๋ยวผมทำแยกเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกัน ค่อยรวมเป็น playlist ว่าบ้านไหนเขามีขายอะไรบ้าง ก็ตรงตู้ตรงนี้นะครับ ก็ เป็นชาร์ตนะครับ เหมือนกับพวกแผนภูมิ medical ก็เขาบอกว่าเป็นแผนภูมิการแพทย์ เพื่อชาวบ้านนะครับ เพื่อชาวบ้านน่าจะประมาณนี้หมดละ น่าจะ หมดละ มีอะไรให้สำรวจบ้าง อันนี้จะเป็นคลิปแยกอีกตัวหนึ่งนะครับ แถวนี้ก็น่าจะมีอะไร หลังตู้นี้น่าจะมีแน่นอน ไม่รู้ว่าขึ้นไปข้างบนได้ยัง ผมว่าความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้นละ แต่ว่าสำรวจข้างล่างไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรใช่ไหม อันนี้เขาก็บอกว่า น่าจะเกี่ยวกับ how to make คือวิธีทำ โบ อ่านว่าโบดิกเซอร์ น่าจะประมาณนี้นะ เป็นวิธีทำ มีวิธีทำด้วย อันเดียวกัน 2 ตู้นี้อันเดียวกัน อันนี้อันเดียวกันไหม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็บอกว่า เกี่ยวกับ เนี่ย bottle ก็น่าจะเป็นขวดยาเยอะมากมายนะครับ ประมาณนี้ ลองดูนะ เสี่ยงขึ้นไปพร้อมกัน ขึ้นได้ โอ้ ดีจังเลย ขึ้นได้ บ้านคุณหมอ มีประตูด้วย อ้าว เข้าไม่ได้ It is locked นะครับ มันก็ล็อกอยู่ โอ้ บ้านคุณหมอน่าอยู่จริงๆ มีเตาผิงนะครับ สมเป็นบ้านหมอ มีโซฟา เหมือนที่รับแขกนะครับ รับข้างบนบ้านได้ไหม น่าจะห้องนอนต่างหากเนาะอันนี้ ฝั่งนั้นก็ดูเป็นห้องนอนนี่นะ อันนี้ก็มีตู้หนังสือสำรวจทีละตู้ มีข้อความด้วย หนังสือแบบ เป็นหนังสือยากๆหรือเปล่า ยากๆมากมายที่ language น่าจะเป็นเหมือนกับหนังสือที่เขียนด้วย หนังสือยากๆมากมายที่เขียนด้วยภาษาต่างชาตินะครับ ได้มาสำรวจแล้วใช่ไหม ก็ได้ดูไปพร้อมกันข้อความเดียวกัน หมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือเลย โอเค โอ้โห ดีใจได้อีกเนื้อหาหนึ่ง ก็ไม่ทำเยอะแล้วกัน เดี๋ยวต้องไป วุ่นๆวายๆเรื่องราวในฟาร์มอีกนะครับ ก็น่าจะหมดละ น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณคุณหมอด้วยที่ให้สำรวจบ้านนะครับ ก็ไปดีกว่า ก็วิ่งไปบ้านของริกนะครับ เมื่อกี้วิ่งผ่านมันน่า ไม่ใช่มันน่า ซาชานะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้ทั้งนายกทั้งสตูแล้วก็ แอนนานะครับ แฟนของบาซิลแม่ของ แมรี่นะครับ ก็ดีนะ จำชื่อตัวละครได้เยอะเลย วิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งมาฝั่งนี้นะครับ ยังเหลือไวน์ที่จะให้สำหรับริกนะครับ วันนี้วันอาทิตย์น่าจะปิดนะครับ เปิดอีกทีน่าจะเย็นแล้วเปล่าเข้าบ้านเขาได้ ก็ไม่แน่ใจผมจำได้ว่าริก พอวันอาทิตย์เขาจะอยู่แถวนี้แหละ โอเค ผมก็ถือว่าผมเอาไวน์มาให้เขาแล้ว ก็ยังสร้างความสัมพันธ์ไว้ก่อน ที่จริงจะเอาน้ำผึ้งมาให้แม่เขาด้วย แต่ว่า บ้านมันปิดอยู่แล้วนะ ผมจำได้ ก็เดี๋ยวผม ไปเอาสุนัขดีกว่า ปกติเขาก็โยนลูกบอลนอกบ้านนะ แต่ว่าผมโยน เฮ้ย กดผิดฝั่ง ผมเอามาโยนในบ้านดีกว่า ถ้าลูกบอลวางไว้นอกบ้านหลายวันมันก็หายได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นดีกว่า โอเค ก็โยนก็ได้นิดหนึ่งสุนัขเราจะได้เห็นนะครับ ให้สุนัขวิ่งมาหาได้สะดวก อ่ะ มันติดกับโต๊ะนะครับ เอาใหม่ มามุมนี้ ผมก็จะโยนเล่นวันละ2ครั้งพอนะครับ โอเค เอาลูกบอลมาให้เราละ แล้วก็โยนไว้แถวนี้นะครับ มันจะได้ ไม่ให้สุนัขมันเห็นในมุมนี้ จะได้ไม่ต้องวิ่งนะครับ โอเค ก็อุ้มหน่อยนะครับ น้องหมาจะได้ ดีใจอะไรประมาณแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ถ้า ออกนอกบ้านเนี่ย ด้วยเหตุการณ์แล้วนะครับ อันนี้ผมคิดว่าคงจะมี เรื่องของการซื้อแจกันด้วย คือจำเป็นทริคนะครับ เวลาเข้าถึงเดือนที่3 หรือว่าต่อเติมบ้านเสร็จแบบนี้ มันมีเรื่องสุนัขโตอะไรแบบนี้ อ้าว แม่นด้วยนะครับ ขึ้นมาจริงๆ มันก็เป็นโหมดที่ Won เข้ามาหาเราบ่อยๆนะครับ You have wonderful นะครับ wonderful ก็เหมือนกับว่าคุณเขาชมบ้านเราคุณมีบ้านที่ยอดเยี่ยม ฉันนำ สิ่งที่ special และสิ่งที่มันแบบพิเศษมาให้คุณนะครับ มาซื้อของเขา 100 แล้วใช่ไหม แจกันนี้น่าจะแพงผมจำราคาได้อยู่ แต่ว่าดูไปพร้อมกันเขาก็บอกว่า no matter ก็แบบว่าไม่ว่าบ้านจะสวยแค่ไหนก็ขาดอะไรบางอย่าง ไปนะครับ เมื่อมันแบบคล้ายๆมันว่างเปล่านะครับ ดูแจกันดอกไม้นี้สิ เขาก็มาขายแจกันให้เรานะครับ ราคานี้ก็ใช่ย่อยเพียง 5,000G นะครับ เพื่อทำให้ห้องของคุณสวยงามนะครับ ก็ต้องเลือกข้อแรกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ได้แจกันนะครับ โอ้โห ซื้อไปทั้ง 5,000G หลอกขายหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ อันนี้น่าจะเป็น เนื้อหาแยกอีกส่วนหนึ่งนะครับ เขาก็บอกถึงข้อดีด้วยนะครับ ข้อดีของแจกันดอกไม้นี่คือ ก็ใส่ดอกไม้ ลงไปได้ น่าจะ ประมาณแบบนี้ ก็ใส่ดอกไม้นะครับ แต่จริงๆแจกันเท่าที่ผมเคยเช็คข้อมูลนะครับ มันก็จะ ช่วยลดความเหนื่อยให้กับตัวละครได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เอาดอกไม้ไปใส่ไว้นะครับ จะทำให้เพิ่มสุขภาพให้กับตัวละครนะครับ แล้วเขาก็จากไปครับ อ่ะโอเค ผมภารกิจก็ไม่ได้เหลืออะไรมากเดี๋ยวผมไปดู ว่าเขาดูแล ลูกไก่หมดยังนะครับทางแม่ไก่นะครับ โอเคก็เหลือแค่ เอาไข่ลงนะครับ ก็ยังวิ่งวนไม่เอาลงนะครับ ปึ๊บเรียบร้อย ขอบคุณคนแคระมากๆนะครับที่มาช่วยงาน เป็นผู้แห่งการเก็บเกี่ยวนะครับ ดูแลฟาร์มของเราไปด้วย โอเคหมดเนื้อหาแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการ เช็คมุมสูงก่อนดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวผมคอยเกี่ยวหญ้าทีเดียวดีกว่านะครับตอนมันโตพร้อมกัน รอบนี้ก็ให้โตพร้อมกันจะเกี่ยวให้มากที่สุดละกันแล้วก็มีดอกไม้สีแดงรอโตนะครับจะได้ทำ เนื้อหาแยกอีกต่างหากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมพร้อมกัน กับข้อฟาร์มนะครับเสร็จงานตั้งแต่ช่วง 2 PM 40 นาทีเช็คตู้จดหมายไม่มีอะไรนะครับ ตัวละครก็เหมือนกับได้นอนเร็วขึ้นอะไรแบบนี้ นอนเร็วแต่ว่าเนื้อหาเยอะนะครับ ก็โอเคผมก็จะได้ทำการ มีแจกกันละ อันนี้ก็เป็นอีกเนื้อหาแล้วกัน เป็นอีกเนื้อหาพอซื้อ แจกันแล้ว ก็ต้องมีคลิปให้เห็นแจกันด้วย มาเอาดอกไม้นะครับดอกไม้ก็ใส่ตามฤดูกาลถ้าไม่ใส่ตามฤดูกาลเนี่ย ดอกไม้มันจะหายไปนะครับ ปุ๊บก็นำดอกไม้มาวางไว้ มุมนี้นี่ครับก็ประดับดูสวยงามไปเลยนะครับ อยู่ได้ตลอดฤดูกาลนะครับไม่เหี่ยวไม่เฉา โอเคเดี๋ยวผมทำการบันทึกคลิปไว้เป็นสล็อตก่อนแล้วกันนะครับ มาเป็นสล็อต เดี๋ยวนะ โอเคอันนี้ก็เป็นสล็อตแรกของผมนะครับ ที่บันทึกไว้เยอะๆกันเกิดข้อผิดพลาดจะได้ทำคลิปใหม่นะครับ แล้วก็สล็อตที่3โอเคเป็นที่เรียบร้อยได้การทำการเซฟนะครับรอบก่อนติดเทศกาลดนตรี กลางคืนไม่ได้เซฟนะครับ ก็มาที่ Make Diary นะครับ โอเคครับท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอนะครับวันนี้สวัสดีแล้วกันครับบ๊ายบายครับ